It's more like a vibe. This is famous. Whoa, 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 whoa. I put
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรายการ PHAKIN CANDO ทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ episode แรกของรายการนั่นเองเร อันนี้ก็เป็น episode แรกนะคะของสตางค์ที่จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงาม gadget ต่างๆของดีของถูกนู่นนี่นั่นนะคะที่คิดว่าเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งของคุณนะคะที่จะมาบอกเคล็ดลับความงามต่างๆ ทุก episode แรกนี้นะคะสตางค์ก็จะมารีวิวในส่วนของ contact lens นั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยใส่ contact lens กันอยู่แล้ว แล้วก็ขาดกันไม่ได้ด้วยนะวันนี้สตางค์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใส่ contact lens เหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่า contact lens มันสามารถเปลี่ยนลุคเราได้นะคะ แค่เปลี่ยนสีตาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนลุคเราได้เลย จะเป็นเซ็กซี่หวานแบ๊วนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าบอกก่อนว่าสตางค์เนี่ยเป็นคนที่รูปตาค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็ ก็เลยจะใส่ contact lens ที่เป็น big eye ไม่ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอดีตานะฮะ เป็นแบบพอดีลูกตาดำหรืออาจจะแบบใหญ่กว่าตาดำนิดเดียว แต่ส่วนมากจะเป็นพอดีตาดำ แล้วก็สีที่จะสั่งใส่จะมีแค่ สีเทากับสีน้ำตาล แล้วก็ไม่เน้นลวดลายใด ๆ ทั้งสิ้นฮะ แค่เปลี่ยนสีตา แล้วก็สีตาของสตางค์เนี่ยเป็นคนที่สีตาน้ำตาลเข้มจนถึงดำเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น contact lens ที่สตางค์เอามาวันนี้ก็เปลี่ยนสีตาดำได้ดีทีเดียว แล้วก็สวยนะครับ ผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ
Even notice me, notice me. When when I need a love, I be in the streets, I be meeting with the cheapest plug. I be in the deep, so you know I gotta keep it snug. Case I gotta block, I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  heat it up. I say that it's worth it. Promise not to hurt you if I do it, ain't no purpose. Promise if a nigga ever try you, I'ma murk him. I be on my way, way, way. I'ma give you this work after working all day. Uh, work, work,
Whoa, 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 whoa.
work, work,
I put in that work, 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 work.
work, work, work.
You say I have the la, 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 la.
Yeah. Light, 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 light me up.
Oh, you see me shine, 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 shine.
You see me shine?
You say that I'm the one, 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 one. So why you I feel la, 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 la?
Yeah.
Whoa, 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 whoa. I put in that work, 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 work. You say I have the la, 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 la. Oh, you see me shine, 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 shine. You say that I'm the one, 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 one. So why you I feel la, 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 la?
อ่ะแล้วนั่นก็คือ contact lens นะคะที่สตางค์เนี่ยใส่บ่อยแล้วก็ชอบแล้วก็มีอยู่ในคอลเลกชันนะคะเป็นคนที่มีอยู่ประมาณนี้แหละฮะส่วนแบบมันมีอีกนะแต่ว่าคือจำชื่อรุ่นไม่ได้เลยไม่อยากเอามารีวิวฮะแต่ว่าเนี่ยที่สตางค์คิดว่าใส่แล้วสวยแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงที่แบบชอบแต่งตาหรือว่าชอบแบบลุคแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะสตางค์ว่า contact lens ที่ตางเอามารีวิวเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น contact lens ที่ใส่แล้วส่งเสริมให้ makeup ดวงตาของเราเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นดูเหมือนแบบครบขึ้นอย่างเงี้ยฮะผมยังไงฝากเรื่องของความสะอาดเนาะที่แบบ ยังไงคือเลนส์อะมันไม่กี่บาทแต่ว่าตาเราอะ มันมีคู่เดียวอะคือเลนส์มันแบบมันพังมันอะไรมันซื้อใหม่ได้อะแต่ว่าตาเราอะมีคู่เดียวเพราะฉะนั้นอะอย่าไปเสียดายถ้าเกิดแบบมันหมดอายุแล้วหรือว่า มันมันมันใส่ไม่ได้แล้วใส่แล้วเคืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทิ้งเหอะซื้อใหม่ตาเรามีคู่เดียวอะคือบอดแล้วบอดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับคนที่ชอบใส่เลนส์แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้าเกิดใน YouTube เนี่ยก็กด thumbs up ด้วยนะคะผมก็สำหรับวันนี้สตางค์ ขอ bye bye ลาไปก่อนนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เนาะ สำหรับวันนี้
I put in that work, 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 work. Way I feel la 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 la. I know you see me shine, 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 shine. Oh na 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 na. You'll never get the na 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 na. You should let it burn, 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 burn.
You should let it, you should let it. I just tell you work, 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 work. Fuck a day off. You don't, you don't even call when I.